สวัสดีค่ะ ทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND ของเรานะคะ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็นำเรื่องดีที่มาฝากทุกท่านนะคะ ใครมีกลิ่นปากเหม็นก็มาดูกันเลยค่ะ 5 ยาพื้นบ้านนะคะ ชื่อดังรักษากลิ่นปากไม่เพียงไม่กี่วันนะคะ แปรงฟันด้วย ทีทรีออยล์นะคะ เมโลกาออยล์นะคะ ในการทำความสะอาดลมหายใจของผักชีทุกวัน คุณจะต้องเติมทีทรีออยล์ 1-2 หยดลงไปในแปรงสีฟันนะคะ เพื่อแปรงฟัน หรือคุณควรใช้น้ำมันหอมระเหย คาจะพาดผสมกับน้ำใบสะระแหน่เพื่อให้ปากของคุณสามารถรักษากลิ่นปากได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างรวดเร็วนะคะ เหตุผลก็คือว่าที่ทีทรีออยล์นะคะ มีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรียที่ ดีมาก ในการช่วยกำจัดแบคทีเรียที่ เป็นสาเหตุของกลิ่นปาก นอกจากนี้นะคะ ยังมีน้ำมันทีทรีออยล์กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ที่ทำให้ลมหายใจของคุณสดชื่นนะคะ เคี้ยวกันพลูนะคะ ทุกวันเพื่อให้ลมหายใจสดชื่นแล้วก็แก้กลิ่นปาก คุณสามารถนำการพลูมา ให้นิ่มแล้วก็ใช้เคี้ยวจะได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากนะคะ น้ำมันหอมระเหย การพลูมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรีย กลิ่นหอมที่ขับไล่กลิ่นปากช่วยให้ฟันแข็งแรงนะคะ บ้วนปากด้วยเกลือแล้วก็มะนาวนะคะ ทุกวันหากคุณบ้วนปากด้วยน้ำมะนาว แล้วก็เกลือแรงๆนะคะ จะช่วยทำให้ความสะอาดช่องปากของคุณได้เช่นกันนะคะ หรือคุณสามารถโรดใช้น้ำผึ้งร่วมกับยาระงับกลิ่นปากนะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการผสมมะนาวกับเกลือก็ช่วยปัดเป่ากลิ่นได้เช่นกันนะคะ มะนาวและเกลือมีฤทธิ์ด้านเชื้อแบคทีเรียแล้วก็น้ำยาฆ่าเชื้อได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะคะยังเป็นยาที่ดีสำหรับโรคทางเดินหายใจ แล้วก็ช่องปากนะคะบ้วนปากแล้วก็เคี้ยวไปสาระแหน่นะคะ ต้องขอบคุณน้ำมันหอมระเหยในสาระแหน่นะคะ ซึ่งเป็นสารฆ่าเชื้อแล้วก็ให้กลิ่นหอมเย็นค่ะ คุณสามารถใช้ใบสาระแหน่สดที่แก่ที่สุดบดคั้นเอาน้ำนะคะ จากนั้นนะคะผสมกับน้ำ1 ถึง 3 หยดนะคะ เพื่อล้างทุกวันนะคะ ง่ายกว่านั้นคุณสามารถกินใบสะระแหน่ดิบซึ่งช่วยรักษากลิ่นปากได้ด้วยนะคะ เคี้ยวผักชีฝรั่งชุมในน้ำส้มสายชูนะคะ จากการศึกษาหลายชิ้นพบว่าคลอโรฟิลล์ในผักชีฝรั่งนะคะ มีคุณสมบัติในการจำกัดสารก่อให้เกิดกลิ่นในช่องปากของเรานะคะ คุณสามารถใช้ใบผักชีฝรั่งชุมในน้ำส้มสายชู แล้วก็เคี้ยวประมาณ2 นาทีนะคะ หรือก็ใช้น้ำใบผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็อมก็ได้นะคะ มันก็สามารถรักษาได้นะคะ ใครมีกลิ่นปากนะคะ คุณก็ลองใช้ไปตอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เราหวังว่าหลังจากที่คุณใช้นะคะ คุณก็เห็นโอเคขึ้นนะคะ แล้วก็เราไม่กลัวแล้วเรื่องกลิ่นปากนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าคุณรู้ว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนรักและห่วงใยด้วยนะคะ ใครกดติดตามตอนนี้ก็ขอให้ร่ำรวยความสุขมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ